สวัสดีครับ TL Farmer diy นะครับ วันนี้ก็สั่งหินเจีย ไร้สายนะครับ หรือว่าหินเจียแบบใช้แบตนะครับของ Osuka มานะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะเอาของเดลตันนะครับ แต่มีคนเชียร์มาว่า Osuka นี่ว่า นะครับ ก็เลยเอา ตัดสินใจซื้อมานะครับ ราคา สองพันหนึ่งร้อยสาม บาทรวมส่งครับณวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาปี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็จริงๆแล้วมีคนรีวิวมาเยอะแล้วละครับว่าคุณสมบัติเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้มาดูอีกข้อหนึ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ดูกันนะครับ ไม่ได้เปิดให้ดูนั่นก็คือ อผมลองเครื่องแล้วครับนี่ มัน เขาเรียกอะไรจระบีมันค่อนข้าง ไม่ไม่ติดอยู่กับเฟืองนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ อ่ามันไปอยู่ข้างๆสมุดนะครับ โรงงานเขาใส่มานะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ ผมลองเปิดเครื่องแล้วรู้สึกเครื่องมันเหมือนแห้งๆนะครับ ก็ใครซื้อพวกอุปกรณ์พวกนี้มาครับ ก็เปิดซะหน่อยนะครับ แล้วก็เอาจระบี ป้ายๆหน่อยนะครับ ขอโทษหลุดเฟรมนะครับ ไม่ได้มองในกล้องอันเนี้ย เอามา เขาใส่มานะฮะเราก็เอามาป้ายๆ ในเฟืองซะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมลองเปิดแล้วเสียงมันแห้งๆ เพราะว่าคนที่ใช้หินเจียอยู่ประจำก็จะรู้อยู่ครับ ก็ การหล่อลื่นนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ หมุนๆซะหน่อย อ่าเสียงมันก็จะดีขึ้น นะครับ จากตอนแรก ให้จระบีมันเปื้อนๆเฟืองหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมเอามาป้ายที่เฟืองนิดนึง พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ความเร็วรอบค่อนข้างสูงนะครับ เราต้องดูแลหน่อย นะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง ถ้ามี ตัวเป่าลมนะครับ ปั๊มลมนะก็ นานๆก็เป่าสักทีให้เครื่องมันสะอาดนะครับ มันจะได้ระบายความร้อนได้ดี นะครับ ก็เป็นเกร็ดในการดูแลรักษานะครับ บางคนซื้อมานี่ก็ใช้เลยใช่ไหมครับ ดูเฟืองครับ มันมันแห้งครับ แล้วความเร็วมันสูงการสึกหรอมันก็จะเยอะด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีจระบีไป คอยหล่อลื่นมันนะครับ แล้วก็ใครใช้มันนานๆ ก็ถอดมาดูสักทีนะครับ อัดจระบีใหม่ พอเวลามันร้อนแล้วมันมัน ความร้อนมันสูงครับ มันจะทำให้เครื่องมือของเราทนทานนะครับ อ่า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ น็อตสี่ตัว ใส่เสร็จแล้วก็ขันกลับเข้าไปครับ ถ้าเป็นบางตัวก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ อันนี้เป็นน็อตธรรมดา ก็หาอุปกรณ์ขันง่าย บางบางยี่ห้อนี่เป็นน็อตดาวด้วยซ้ำไปนะ น็อตดาวมันก็ จะหากุญแจขันยากนิดนึง ถ้าถ้าไม่ใช่ช่างที่ทำเรื่อง ที่มันต้องใช้น็อตดาว อยู่นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเสียเวลาคนดูนะก็เลยข้ามมาเลยนะฮะก็ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหลังจากใส่จระบีไปแล้วนะครับ ที่ อ่าต้องกดนิดนึง อ่าหัวหลุดไม่เป็นไรถอดออกก่อน ครับ อ่าเสียงฟังดูดีขึ้น ดูลื่นไหลขึ้น อ่า นะครับ นี่คือระดับหนึ่งนะครับ อ่ามาดูที่ระดับสามบ้าง อ่าเสียงฟังดูดีขึ้นนะครับจากตอนแรกที่ผมลองนะครับ ก็เสียงมันจะออกแห้งๆครับก็เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับการใช้เครื่องมือเนี่ยก็บางทีก็ถ้าเราปล่อยปละละเลยมันก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานสั้นลง เดี๋ยวต้นตัวนี้นะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัย Osuka ตัวนี้นะครับก็เป็นระบบ soft start นะครับเวลากดเริ่ม มอเตอร์เขาจะไม่ได้แบบ ปื๊ดทีเดียวถึงรอบเขาเลยก็คือแบบค่อยๆเริ่มจากรอบที่ไม่เร็วมากนะครับไปจนถึงรอบของเขานะครับ เขาเป็นข้อดีนะครับตัวหนึ่ง ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นระบบนี้หมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless ทำให้ไม่ต้อง อ่า สนใจในเรื่องของแปลงถ่านแล้วนะครับบางทีใช้ใช้ไปถ่านหมดก็ จะต้องเปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ แบตที่ให้มาก็ห้าแอมป์นะครับ ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ ก็ สมกับราคานะครับ นี่ งานก็ใช้ได้ดูไม่ของแข็งดูจับ ถนัดมือดี นะมีตัวล็อก เวลาตัดก็ ครับเวลาตัดก็มุมไหนก็ได้นะครับ ถ้าใช้ชั่วคราวก็ปลดปลดเอานะครับแต่ถ้าจะ ใช้นานๆก็ ล็อกไป ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ สมกับราคาแล้วก็แบตที่ให้มาก็เยอะดีนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับหลายๆคนก็รีวิวไปแล้วการตัดก็คงไม่ต้องตัดให้ดูนะครับรอบ แปดพันห้าร้อย รอบก็เพียงพอสำหรับการตัดเหล็กนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ มีรอบให้เราเลือกด้วยนะครับ อ่าเขาบอกไว้ อ่าซูมหน่อย ที่ระดับหนึ่ง สี่พัน รอบนะครับแล้วก็ระดับสอง หกพัน รอบระดับสาม แปดพันห้าร้อย รอบนะครับก็เลือกใช้เอาตามการใช้งานนะครับ ก็ คงมีเพียงเท่านี้นะครับอุปกรณ์ที่แถมมาก็พื้นฐานปกตินะครับ แบตอ๋อหลายๆคนผมเห็นถามนะแบตได้มากี่ก้อนนะครับก้อนเดียวนะครับก้อนนี้ก็ ราคาประมาณ พันสองพันสามอะไรนะห้าแอมป์นะครับถ้าสี่แอมป์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ก็ราคาใกล้เคียงของ DeWalt นะครับ DeWalt ก็จะแพงกว่าอีกหน่อย แต่ก็คุณภาพก็เพิ่มกันขึ้นไปนะครับแล้วแต่นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วครับก็เป็นข้อมูลให้ท่านตัดสินใจกันนะครับไม่ได้มาเชียร์ไม่ได้อะไรแต่ ด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้อง ซื้อของที่คุณภาพ ใช้ได้แล้วก็ไม่แพงมากนะครับ ก็ ของแพงอย่างนิววอกกี้อย่างเดลตันมันเอ้ยไม่ใช่ อ่าติดอาใจอะไรเดลตัน อย่างนิววอกกี้อย่างดีวอลเขาดีแน่นอนครับแต่ว่าราคามันก็สูงกว่ากันเยอะนะครับ ก็เราเป็นช่างบ้านๆธรรมดานะครับรับติดกล้องเดินไฟ งาน ดี ไอ วาย ตัดเหล็กอะไรธรรมดาทั่วไปนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็เพียงพอ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ